สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าอู่สอการช่างทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้ามารีวิวอีกแล้วจ้า คันนี้มาฟังสเปคเครื่องกันดีกว่านะคะ เป็นตัว Hino Mega Jo7e 210 แรงความเร็วเทอร์โบนะคะ เป็นชุดตัดนะคะ ชุดตัดแต่ว่า เป็นหัวนอกนะ หัวนอกชุดตัด แล้วก็คัสซีก็เป็นคัสซีนอกนะคะ แล้วก็นำมาประกอบใหม่นะคะ เป็นคัสซีนอกรวมๆก็เป็นหัวลากคัสซีนอกนะคะ แต่ว่าราคาอาจจะถูกกว่าหัวลากคัสซีมาเลยนะคะ นะ สเปคคันนี้ก็คือ ติดมากับหัวเก๋งเลยนะคะ ติดมาจากนอกเลยนะคะกันชนนะคะ แก้มปังตอปังตอแคบกระต่างช่องลม เป็นงานนอกหมดเลยนะคะ ลูกค้า เป็นงานนอกหมดเลย คุ้มค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะ คันนี้ลูกค้า ขึ้นกระบะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดกระบอกดำอยู่ที่ 4 ตันค่ะ ภายในนะคะยังไม่รีแมปนะ นี่ค่ะ สวยมากเลยตั้งแต่บานประตูนะคะ ใหม่มากนะคะ สดนะคะ ดูตั้งแต่ตรงนี้ก็คือเหมือนไม่เคยใช้งานมาเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พื้นพรมนะคะ พรมก็คือสวยมากนะคะ ไม่มีเก่านะ บอกเลย เป็นงานนอกที่แบบสดจริงนะคะ นี่ค่ะ ภายใน เยะด้านบนมาครบเซตตั้งแต่ฝั่งคนขับถึงข้างคนขับนะคะ ไฟจะมีอยู่3อันด้วยกันนะคะ ไฟกลางนะคะ แล้วก็ซ้ายขวา นะ สว่างสวัย อันนี้เป็นหัวแคปค่ะลูกค้า ลูกค้าสนใจหัวแคปก็สามารถมาชื่นชมผลงานได้นะคะ สั่งจองได้ด้วยนะคะ แล้วก็เลือกสเปคสีได้เลย ตัวนี้เพราะว่ากระบะขึ้นกระบะดำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ความยาวของกระบะดำมาตรฐานทั่วไปเลย3เมตร55รวมฝาท้ายนะคะ กว้าง2เมตร2เมตร12กว้าง2เมตร12เสาสูง85ระแนง2ไม้ปักนกแก้วงับปลาย หูช้างเดี่ยวค่ะลูกค้า นี่ค่ะเราเสริมนะคะ เสริมเหล็กดามคัสซีให้ลูกค้า1เส้นนะคะ เรายังไม่ใส่ไม้รองดำนะ เราจะใส่ก็ต่อเมื่อตอนที่เราทำสีเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะเก็บงานรายละเอียดนะคะ เก็บรายละเอียด ถังน้ำมันพอดีตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้ถังน้ำมันเล็กๆที่แบบประหยัดน้ำมันนะคะ นี่ค่ะคันนี้เลยนะคะ ถังน้ำมัน100ลิตร แล้วก็ถังน้ำมันเขาใหม่เลยนะคะ อันนี้ติดมากับหัวเก๋งเลยนะ ติดมากับคัสซี ติดมากับหัวเก๋งเลยว่าชุดตัดเนี่ยเขาจะแบบ อะไหล่ของเขาเป็นงานนอก มันเป็นอะไหล่ของชุดตัวคันนี้เลยเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่คัสซีของเขานะคะ อันนี้ก็เป็นคัสซีนอกเรานำมาเห็นไหมคัสซีนอกประมาณนี้เลยลูกค้าดูได้ นะคะ อ่ะ แม่เหล็กคัสซีอยู่ฝั่งไหนนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ F อะไรเนี่ยนะคะเป็นของนอกแหละนะคะ คาสิโน มองมาชัดนะคะ อ่ะ นี่ค่ะเราจะแถมตัวนี้ให้ทุกคัน นะคะ ไอ้ที่เกี่ยวเนี่ยงวงเนี่ยงวงช้างเนี่ย หูช้างเดี่ยวค่ะลูกค้าเพลาด้านท้ายเดี๋ยวเราจะใส่ให้ลูกค้าอยู่นะคะบ่ต้องเป็นห่วงเลยว่าเขาบ่ใส่ให้แถมให้ทุกคันนะคะ ปาไปแล้ว3 นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวมาชมผลงานได้นะคะอยากเห็นผลงานอีหลีผลงานจริงๆของมันเลยเนี่ยมาเบิ่งได้นะคะอยู่อู่สอการช่างนะคะเบอร์โทร 0801643994 ค่ะ 0895849435 เสียสุชาติรับสายนะคะเพจนะคะอู่สอการช่างทางภาคชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ นะคะอีกเพจหนึ่งก็จะตามชื่ออู่สอการช่างตรงตัวเลยนะคะ คันนี้ฝาข้าง50นะคะ นี่ค่ะฝาข้าง50ถุงหลอกถุงลมก็เป็นของนองหมดแล้วค่ะลูกค้า นะคะถึงจะเป็นสุดตัดแต่ว่ามันเป็นงานนอกหมดเลยนะคะ ถึงจะเป็นสุดตัดก็เป็นงานนอกหมด นี่ค่ะ ดูได้ นะ มาดูฝั่งคนขับค่ะลูกค้า เบาะเอาไปทำอยู่นะคะเบาะเอาไปทำอยู่เนี่ยค่ะ ที่นั่งพิเศษของเรานะคะ ที่นั่งพิเศษ อ่ะ ใหม่มากลูกค้านี่ค่ะใหม่มากใหม่มากแล้วก็ เดี๋ยวนะ โอ้ยออกมาได้ เนี่ยค่ะไอ้กุญแจเขาจะประมาณนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นกุญแจถังน้ำมัน นะกุญแจถังน้ำมัน นี่ ติดกับมาตัวติดมากับตัวรถเลยนะคะตัวนี้พวงกุญแจนะคะ นี่ค่ะโอ้ยเบิ่งแต่อันนี่อันนี้กับแบบ เหลือเชื่อแล้วนี่ใหม่มาก ใหม่จริงนะคะคันนี้ใหม่จริง นะคะอยากได้ รถไว้ใช้งานนะคะลูกค้าจะเดินเรื่องธกส.หรือว่าจะเป็นไฟแนนซ์ก็ได้นะคะหรือว่าจะออกสดก็ดีนะคะธกส.คันว่าลูกค้าเป็นสมาชิกแล้วนะคะลูกค้าสามารถเอาไปเอามาเอาเอกสารกับทางอู่สอการช่างไปดำเนินการได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวหนูจะเปิดตัวนี้ให้ดู นะคะ เดี๋ยวด้วย นี่ใหม่จริง นะนี่ค่ะ รักษาระดับน้ำพอเย็น ให้อยู่ในระหว่างขีดอ่ะอันนี้ก็เป็นนี่ค่ะ มีภาษาไทยด้วยนะคะ มีภาษาไทยด้วยนะจ๊ะว่าไม่ได้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย หนักเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ตามนี้ค่ะ รีวิวประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รถไว้ใช้งานแล้วก็คันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสเปคสีได้ แล้วก็เลือกสเปคการตกแต่งได้นะคะ ฝากผลงานอุตสาหการช่างนะคะ สเปคเครื่องคันนี้จะเป็นตัว Hino Mega Jo7e 210 แรงนะคะ หัวลากคันซีนอกนะคะ ก็สามารถมาจับจองผลงานอุตสาหการช่างได้เลยนะคะ สนใจเข้ามาเป็นครอบครัวอุตสาหการช่างนะคะ 0801643994 ค่ะ 0895849435 เสียสุชาติรับสาย ติดตามเพจค่ะ อุตสาหการช่างพังพาดชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์อีกเพจตามชื่ออู่เลยค่ะ อู่สอการช่างนะคะ ช่องทาง TikTok ค่ะอู่สอการช่างพังพาดชุมพลบุรีนะคะ หรือ am_m116 นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ